กฎหมายควบคุมกาสิโนมีชื่อเต็มตามร่างว่าพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรพุทธศักราช มีทั้งหมด 9 หมวด 65 มาตรา ระบุที่มาว่าจัดทำขึ้นเพื่อส่งเสริมและกำกับดูแลเพื่อให้เกิดธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรที่ได้มาตรฐานรองรับการท่องเที่ยวซึ่งเป็นมาตรการสำคัญที่จะกระตุ้นให้เกิดการลงทุนในประเทศก่อให้เกิดผลดีต่อสังคมในภาพรวม ตามกฎหมายจะมีคณะกรรมการนโยบายสถานบันเทิงครบวงจรประกอบด้วยนายกรองนายก1คนกรรมการ9คนจาก10หน่วยงานและผู้ทรงคุณวุฒิไม่เกิน6คนกำกับดูแล กำหนดนโยบายสถานบันเทิงครบวงจรรวมถึงหลักเกณฑ์ภาษีใบอนุญาตและประเภทกิจการภายในลูปธุรกิจ นักวิชาการด้านกฎหมายระบุว่ามีหลายมาตราที่น่าสนใจและอาจเปิดช่องให้เกิดการเอื้อประโยชน์จนพายุเงินหมุนวนแค่ในกลุ่ม โดยเฉพาะมาตรา 41 วรรค 2 ที่ระบุว่า สถานบันเทิงครบวงจรจะกระทำได้เฉพาะบริษัทจำกัดหรือบริษัทมหาชนจำกัด จดทะเบียนในประเทศไทยมีทุนชำระแล้วไม่น้อยกว่า 10,000 ล้านบาท ขณะที่วรรค 4 เปิดให้ผู้ได้รับใบอนุญาตได้รับการยกเว้นจากกฎหมายว่าด้วยการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว และมีให้นำความในมาตรา 67 แห่งพรบริษัทมหาชนจำกัด พ.ศ. 2535 และมาตรา 1105 วรรค 3 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาใช้บังคับ รวมถึงมาตรา 44 ในการอนุมัติอนุญาตให้ใบอนุญาตให้ความเห็นชอบรับจดทะเบียนหรือรับจดแจ้งให้สำนักงานกำกับการประกอบสถานบันเทิงครบวงจรมีอำนาจเรียกค่าธรรมเนียมค่าตอบแทนค่าใช้จ่ายหรือค่าอื่นใดที่กฎหมายข้อบัญญัติหรือเทศบัญญัติว่าด้วยการนั้นกำหนดไว้ และให้สำนักงานนำส่งค่าธรรมเนียมค่าตอบแทนค่าใช้จ่ายหรือค่าอื่นใดให้แก่หน่วยงานของรัฐที่มีอำนาจเรียกนั้น ส่วนมาตรา 53 ห้ามมิให้ผู้รับใบอนุญาตจัดให้มีการเข้าเล่นหรือเข้าพนันผ่านการเชื่อมต่อระบบคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นใดกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเพื่อให้บุคคลภายนอกสถานประกอบการกาสิโนเข้าเล่นหรือเข้าพนันได้ ทั้งนี้ในขอบข่ายธุรกิจกาสิโนอนุญาตให้มีห้างสรรพสินค้าโรงแรมร้านอาหารไนท์คลับดิสโกเทคผับหรือบาร์สนามกีฬายอชและครูซิ่งคลับสถานที่เล่นเกมสระว่ายน้ำและสวนน้ำสวนสนุกพื้นที่สำหรับส่งเสริมวัฒนธรรมไทยและสินค้าโอท็อปและกิจการอื่นๆตามที่คณะกรรมการนโยบายประกาศ กำหนดอัตราเข้าของบุคคลสัญชาติไทยอยู่ที่ 5,000 บาท จำกัดเฉพาะบุคคลที่มีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป